หล่อจ้าเต็มระบบกันไปครับเครื่องนี้ของคุณกิติศักดิ์สุขดานั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกันนะเครื่องนี้ 32,990 หล่อจัดเต็มระบบอย่างนี้เคสเนี่ยมาดูกันโฟกัสที่เครื่องเลยครับทีนี้ เครื่องเนี่ย 32990 เนาะเคสตัวนี้คือ Xigmatek Cubic ครับจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมคางหมูกระจกก็เป็น tempered glass 3ส่วนนะตรงนี้1ตรงนี้1แล้วก็แผ่นใหญ่อีก1แต่นี้เปลือยเปิดแผ่นใหญ่ให้ดูก่อนจะได้เห็น detail ภายในเครื่องนั่นเองนะสเปคตัวเครื่องนี้ในราคานี้นะย้ำอีกครั้งหนึ่ง32990เนี่ย Intel i5 12400F ครับเป็นตัว6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz นั่นเองครับ RAM Acer Predator ครับตัวนี้เป็นแบบ RGB ด้วยนะ16 GB คูณ2 Dual Channel ก็คือ32 GB นั่นเองครับ bus 3,600 DDR4 นั่นเองครับแล้วก็ตัว Motherboard เนี่ยคือ MSI B760M DDR4 นั่นเองนะ M.2 ครับเป็น NVMe ความจุก็อยู่ที่512 GB จากเคปนั่นเองครับในส่วนของชุดน้ำตัวนี้คือ Deep Cool นะครับเดี๋ยวเสยให้ดูอย่างนี้ชุดน้ำ3ตอน Deep Cool เป็นตัวโมเดล LE 720 นั่นเองครับสีดำเป็นแบบ ARGB ด้วยตัวนี้พรีเมียมอยู่แล้วเย็นเจี๊ยบเย็นกว่าซิงค์เดิมๆประมาณสัก 35-40 องศาได้นะครับสำหรับชุดน้ำตัวนี้นะอ่ะโอเคแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้คือ Palit Infinity ครับเป็นตัว 4060 8 GB G DDR6 นั่นเองครับ สองพัดลม RTX นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว power supply เป็น700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองเคสก็เป็น Xigmatek Cubic นะครับผมพัดลมของ Xigmatek เนี่ยล่าง3เห็นไหม ล่าง3อย่างนี้หล่อจัดอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้2เห็นไหม แล้วก็หลัง1รวมแล้วพัดลมติดกับเคสตัวนี้มา6ตัวนะครับพัดลมติดมา6ตัวแล้วก็ติดตั้งชุดน้ำเข้าไปพัดลมของข้างบนน่ะมันจะเป็นพัดลมของหม้อน้ำนะตามนี้อะไรเสยให้ดูประมาณนี้นะครับ ปรับไฟกดผ่านรีโมทได้เลยเคสตัวนี้มาพร้อมกับรีโมทเลยนะเนี่ยก็กดผ่านรีโมทได้อย่างนี้เห็นไหมเป็น RGB เป็นสีแดงเป็นสีเขียวเป็นสีน้ำเงินอะไรเงี้ยว่ากันไปอันนี้ก็แล้วแต่ชอบก็แล้วกันเนาะ มันมีหลายโหมดมากๆก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ32990แล้วได้เคสหล่อๆได้สเปคแบบเต็มๆอย่างนี้หรือว่าใครอยากจัดสเปค32990แต่ได้สเปคสูงกว่านี้ก็เป็นไปได้นะแต่คุณก็จะได้เคสที่มันเป็นแบบปกติไม่มีชุดน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องยอมแลกอะไรบางอย่างออกไปนะครับผมอ่ะเครื่องนี้ก็ของคุณกิติศักดิ์สุขดาจบเจ้าเรียบร้อยโอนเต็มส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับที่BOSS PC ครับ